สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคมปี 2567 ค่ะวันนี้ช่องมามี Oscar นะคะชาวนาคนนี้มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะจะบอกว่าข้าวเปลือกเจ้านาปรังเนี่ยปรับลดลงแล้วทุกคนค่ะไอเราก็ลุ้นเนาะนะคะว่าขอให้ขึ้น ดันปรับลงเนี่ยไม่บางพื้นที่นะคะ FC ได้คอมเมนต์มาว่ากิโลละ10 บาทนะคะ10 บาทหน่อยๆนะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะน่ารักมากค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะปี 2567 ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ 12,100 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดพิจิตร 12,200 บาทถึง 12,700 บาทปรับลดลงมา100 บาทนะคะทุกคนค่ะราคานี้เป็นข้าวเปลือกแห้งนะทุกคนนะตากแห้งๆก่อนเด้อนะคะนะต่อไปค่ะจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ 12,200 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดพิษณุโลก 11,900 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดสุพรรณบุรี 12,700 บาทถึง 12,900 บาทปรับลดลงมา100 บาทค่ะจังหวัดสุโขทัย 11,700 บาทถึง 11,800 บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,200 บาทถึง 12,900 บาทปรับลดลงมา200 บาทค่ะจังหวัดชัยนาท 12,200 บาทถึง 12,500 บาทปรับลดลงมา200 บาทเช่นเดียวกันค่ะจังหวัดอุทัยธานี 12,200 บาทถึง 12,800 บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา 12,800 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ 11,100 บาทถึง 12,100 บาทจังหวัดปราจีนบุรี 12,700 บาทปรับลดลงมา300 บาทค่ะจังหวัดลพบุรี 12,200 บาทถึง 12,400 บาทจังหวัดนครนายก 12,700 บาทปรับลดลงมา300 บาทค่ะจังหวัดปทุมธานีนะคะ 12,100 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดนครปฐมนะคะ 12,100 บาทถึง 12,500 บาทปรับลดลงมา200 บาทค่ะจังหวัดอ่างทอง 11,900 บาทถึง 12,200 บาทปรับลดลงมา300 บาทจังหวัดสิงห์บุรี 12,500 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดราชบุรี 12,600 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดกาญจนบุรี 12,200 บาทค่ะรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะนาปีผลิต 2566/67 นะคะทุกคนค่ะขออนุญาตนำเสนอด้วยรูปภาพนะคะเพราะว่าราคาคงที่นะไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างไรเนาะดูเหมือนทรงนิ่งๆนะคะทุกคนหลายวันแล้วด้วยนะราคายังอยู่เท่านี้ค่ะทุกคนค่ะนะตันละ 14,700 บาทไปจนถึง 15,500 บาทราวๆนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปเลยค่ะ รายการต่อมาก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังนะคะ ราคาคงที่ค่ะไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใดเนาะสำหรับรายการนี้ค่ะนะนี่เลยทุกคนดูภาพประกอบได้เลยนะ รายการต่อมาก็เช่นเดียวกันนะคะข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ทุกคนค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนะเมล็ดยาวนาปีผลิต 2566/67 ราคาก็ยังคงที่นะคะ ไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใด ทุกคนดูภาพนี้ประกอบเลยนะ เห็นภาพชัดเจนไหมนะดูเลยค่ะ แล้วก็รายการสุดท้ายก็เปลือกเหนียวเมล็ดคละนะคะนาปรังค่ะทุกคนค่ะปี 2567 มีรายการเดียวจังหวัดเดียวนะคะ จังหวัดหนองคายราคา 10,000 นะคะตันละ 10,000 บาทจนถึง 11,500 บาทค่ะนะราคาคงที่ไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใดเนาะทุกคนมามี Oscar นะคะชาวนาคนนี้ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ร่วมกันคอมเมนต์กันเข้ามานะคะมีความคิดเห็นอย่างไร ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ทุกคอมเมนต์ได้อ่านแล้วนะคะนะและตอบกลับไปแล้วเด้อนะคะนะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากเพจกรมการค้าภายในนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะทุกคนค่ะบ๊ายบาย